สวัสดีน้องๆ วันก่อนที่ ตกตะกอนจาก น้ำไนตริกนะฮะ เป็นตะกอนรวมเก่าเขาอะนะครับ มีน้องๆยังสงสัยอยู่ว่าจะไปยังไงต่อ ก็เลยจะมาทำให้น้องๆดูนะครับ นี่คือตะกอนที่ตกด้วยอลูมิเนียมของน้ำไนตริกนะครับ มันคือเป็นพวก ไนเตรตที่อยู่ข้างในนี่นะฮะ ผมก็จะ เมื่อได้ตะกอนออกมาแล้ว ก็จะเอาตะกอนนี้มาล้างด้วยกรดเกลือก่อนนะครับ ผมผมผมจะรินน้ำมันออกสักหน่อยหนึ่ง หลังจากนี้ไปก็ จะเอากรดเกลือนะครับ ลงไปล้างมันก่อน ไม่ต้องล้างน้ำร้อนก็ได้ เอากรดเกลือเนี่ย ไปล้างมันก่อน ล้างเพื่อให้พวก เหล็กถ้ามันมีให้มันออกไปอลูมิเนียมถ้ามันมีให้มันออกไป ครับ พอหลังจากนี้ไป เสร็จจากนี้เราก็จะล้างด้วยน้ำร้อน เดี๋ยวผมจะเอา กรดเกลือใส่ แต่อาจจะจะถ่ายใส่บีกเกอร์เล็กนะฮะ เพราะว่านี่มันบีกเกอร์ใหญ่ไป ผมจะเอากรดเกลือลงไปต้มล้างมัน ล้างมันให้มันสะอาดก่อนนะฮะ โอเคน้องๆ ผมถ่ายลงมาใส่บีกเกอร์เล็กแล้ว ผมจะเติมกรดเกลือลงไปก็ประมาณร้อยมิลลิลิตรก็พอ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่ามันไปเจอกับ ความร้อนมันก็ ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบของมันเองนะฮะ ต่อไปผมจะเอามันไปต้ม ครับ เวลานี้ผมได้นำตะกอนมันมาต้มนะฮะ ใส่กรดเกลือลงไปแล้วแล้วก็เอามาต้ม ต้มให้น้ำเดือดก็พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็ออกหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นออกไซด์ของเหล็ก ออกไซด์หรือว่า ขี้ฝุ่นของอลูมิเนียมมันจะออกหมดนะฮะ โอเคครับ